สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้กลับมาเจอกับข่อยเนาะก็หวังว่าทุกคนสิฉลองปีใหม่อย่างมีความสุขเนาะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเนาะจ้าข่อยก็ออกไปข้างนอกแต่ทุกคนจ้าไปกินพิซซ่าเนาะมื้อนี้เนาะเอ่อนานๆออกจากทุกคนจ้าสิได้ไปกินพิซซ่าเนาะเพราะว่าเอ่อชีสหลายนั่นเองเนาะแล้วก็แป้งแต่ทุกคนจ้าก็โดนๆกินเทื่อนึงเนาะ ก็มีเรื่องราวมาเว้าสู่ทุกคนฟังคือเก่าเนาะ ก็คือมีเอ่อน้องคนหนึ่งเพิ่นอยากมีแฟนฝรั่งแต่ว่าเพิ่นย้านนะจ๊ะทุกคนจ้ะย้านนั่นย้านนี่เพิ่นก็เลยมาถามข่อยนะข่อยก็ถือโอกาสแบบว่าเว้าตรงนี้เลยเนาะข่อยรู้ข่อยคิดว่าหลายๆคนก็อยากรู้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทุกคนจ้ะข่อยรู้อยู่เอ่อผู้ใดที่อยู่ข้างนอกเนาะก็ใส่หูฟังนะจ๊ะเดี๋ยวคนข้างๆสิได้ยินเนาะทุกคนจ๋าก็คือน้องเพิ่นถามแต่ว่า พี่หนูอยากหนูอยากมีแฟนฝรั่งอยู่เด้แต่ว่าหนูได้ยินมาว่าฝรั่งเพิ่นมักเอาแบบประตูหลังเพิ่นว่าสิมักเอาก้นนั่นเองเนาะทุกคนจ๋าบอกง่ายๆภาษาของก็คือเอาก้นเนาะแม่นอีหลีบ่พี่ข่อยได้ยินมาหลายคนว่าฝรั่งมักเอาก้นมักเอาประตูหลังแม่นอีหลีบ่พี่เว้าเอ่อสู่หนูฟังแหน่เออน้องเพิ่นว่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋าก็ด้วยความที่เอ่อฝรั่งเนาะทุกคนจ๋าเขาแบบว่ามักแบบว่าความตื่นเต้นเนาะว่าง่ายฝรั่งเพิ่นเอ่อมักความตื่นเต้นมักเอ่ออีหยังสิ่งใหม่ๆมักลองอีหยังใหม่ๆจั่งซี้นะทุกคนจ๋าแต่บ่แม่นว่าฝรั่งทุกคนสิมักเอาประตูหลังเลยจ้ะเป็นเฉพาะแบบว่าบางเอ่อบางคนเนาะบ่ได้บ่ได้รวมทั้งเบิดเนาะจ้ะทุกคนจ๋าที่ข้อยรู้มาก็คือแบบบ่แม่นแต่ฝรั่งเด้อทุกคนจ๋าคนไทยเองก็เอาประตูหลังก็คือข้อยมีน้องคนหนึ่งที่รู้จักอะนะสมัยเอ่อข้อยเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนาะเอ่อน้องมาเว้าสู่คนข้อยฟังว่าพี่แฟนหนูนะเดี๋ยวนี้มันไม่เอาข้างหน้าเลยมันเอาแต่ข้างหลังเพิ่นว่าแล้วเอาข้างหลังเป็นไงมั่งข้อยก็ถามไปนี่เนาะน้องเขาเว้าไทยแล้วเอาข้างหลังเป็นไงบ้างก็มันนะพี่เพิ่นว่าสิก็มันนะพี่แฟนหนูก็เสร็จเพิ่นว่าสินะแล้วมันดีไหมเพิ่นว่ามันเลิศมากเพิ่นน้องเขาว่าสิมันดีแฮงเพิ่นว่าสิฮู้จั่งซี้เพิ่นลองเอ่อประตูหลังแต่โดนแล้วเนาะอันนี้มันก็เป็นเอ่อความชอบส่วนบุคคลเนาะข้อยก็อยากมาเว้าสู่ทุกคนฟังอะนะแล้วก็มีน้องเขาถามมานำเนาะก็คนไทยก็บ่แม่นว่าสิเป็นแบบนี้ทั้งหมดเนาะทุกคนจ๋าแต่เอ่อ แล้วแต่เอ่อชีวิตคู่ของไผของมันเนาะสิตกลงว่าเอ่อเอาประตูหน้าหรือประตูหลังหรือสิลองเปลี่ยนอิหยังใหม่ๆที่มันน่าตื่นเต้นกว่านี้บ่เอ่อผัวเมียก็อาจจะคุยกันเนาะทุกคนจ๋าหรือว่าเอ่อผู้หญิงฝรั่งบางคนเนาะเขาอาจจะแบบว่าเอ่อย่านประตูหน้าสึกหรอทุกคนจ๋าย่านประตูหน้าแบบว่าเอ่อถ้ามันขยายแล้วมันก็สิเอ่อนี่ยากเนาะทุกคนจ๋าเออทุกคนสิเข้าใจเนาะทุกคนจ๋าเออล่ะใส่แต่ประตูหน้าหลายสินะทุกคนจ๋าเออผู้หญิงฝรั่งบางคนก็ว่าเออมาลองเอาประตูหลังเบิงสิหรือว่าสามีก็มักเอาประตูหลังสินะทุกคนจ๋าแต่ว่าบ่ได้เป็นทุกคู่เนาะเป็นบางคู่แค่นั้นเนาะทุกคนเออผู้หญิงก็ย้านแบบว่าเออประตูหน้าเนาะทุกคนจ๋าประตูหน้ามันเขาเอิ้นว่าอิหยังนะทุกคนจ๋ามันบ่ฟิตนั่นเองเนาะทุกคนจ๋าเออก็เลยแบบว่าเอ่อมาลองประตูหลังเบิ่งสินะทุกคนจ๋าแล้วบัดนี้ฝรั่งเอ่อก็ติดใจทุกคนจ๋าก็เลยแบบว่าเอ่อเอาประตูหลังสินะทุกคนฝรั่งฝรั่งบางคนเนาะก็คือแบบเขาชินกับแบบว่าเอ่ออิหยังใหม่ๆแปลกๆแล้วทุกมื้อนี้เนาะทุกคนจ๋าเป็นเอ่อโลกของออนไลน์ก็สิมีเว็บนั่นเว็บนี้เอ่อทุกคนจ๋าเออก็มีเนาะทุกคนมีให้เบิ่งโน่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างนะทุกคนจ๋าเออฝรั่งก็เลยแบบว่าอาจสิอยากลองอิหยังแปลกๆใหม่ๆที่ยังบ่เคยลองเคยเฮ็ดมาก่อนสินะทุกคนจ๋าเออก็เลยแบบว่าเออไปลองประตูหลังบัดนี้ก็ติดใจบ่แม่นว่าฝรั่งทุกคนเอ่อสิมักประตูหลังเด้อทุกคนจ๋าเอออย่าสิไปเข้าใจผิดเนาะน้องเองก็คือกันเนาะมีแฟนฝรั่งบ่แม่นว่าเขาสิเอาแต่ประตูหลังเด้อมาฟังพี่เนาะก็มีแค่บางคนบางกลุ่มบางคู่แค่นั้นเนาะที่เขามักอิหยังที่แบบว่าท้าทายมักอิหยังที่แบบว่าแปลกใหม่มักอิหยังที่แบบว่ามันน่าตื่นเต้นจั่งซี้นะทุกคนจ๋าบางคู่เนาะก็เบื่อประตูหน้าแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋าบางเทื่อผู้ชายก็เบื่อประตูหน้าแล้วจั่งซี้นะก็บอกเมียว่าเออลองประตูหลังเบิ่งจั่งซี้นะฝรั่งบางคนเขามักความตื่นเต้นเขามักความเร้าใจจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเอ่อประตูหลังอีกอย่างหนึ่งมันก็สิเอ่อฟิตนะจ๊ะทุกคนจ๋าเว้าง่ายๆมันก็ฟิตเนาะนั่นล่ะถามว่าความรู้สึกเอาประตูหลังเป็นแนวใดทุกคนจ๋าก็คือจั่งเอ่อเราเปิดซิงเทื่อแรกล่ะทุกคนมันก็สิเจ็บมันก็สิปวดแบบนั้นล่ะแบบเดียวกันเนาะอันเดียวกันเลยจ้ะทุกคนจ๋าบางคนอาจสิมีเลือดออกซิบๆๆแน่เนาะทุกคนจ๋าบางคนก็ย่างเอ่อก็จั่งเราเปิดซิงเทื่อแรกเนาะทุกคนข้อยคิดว่าทุกคนก็เคยผ่านเอ่อการเปิดซิงเทื่อแรกมาแล้วเนาะความรู้สึกมันก็สิเอ่ เจ็บปวดนะว่าง่ายๆก็คือเจ็บปวดนั่นเองเนาะทุกคนจ๋า แต่ว่าทุกมื้อนี่ก็ ถ้าลองเทื่อแรกเนาะบอกง่ายๆก็ถ้าลองเทื่อแรกมันเจ็บจ้ะทุกคนจ๋ามันสิเจ็บเนาะเออน้องเขาบอกข่อยมาแนวนี้นะทุกคนจ๋าลองเทื่อแรกมันสิเจ็บนะทุกคน เออถ้าเทื่อต่อไปมันก็สิโอเคแล้วแล้วทุกทุกมื้อนี้เนาะก็ มีเจลมีนู่นมีนั่นซอยจังซี่นะทุกคนจ๋าเออหลายๆคู่ก็แบบว่า เอ่อ มัก ประตูหลังจังซี่นะทุกคนจ๋าแล้วข่อยมีเอ่อหมู่ฝรั่งคนหนึ่งที่ข่อยรู้จักนะนางเป็นเอ่อ ทหารเนาะทุกคนจ๋า นางก็มักเว้าทะลึ่งจังซี่นะทุกคนจ๋ามักเว้าทะลึ่งข่อยก็เลยถามโน่นนี่นั่นถามไปนะว่า เอ่อ เธอมักเอาเอ่อประตูหลังเมียเธอบ่ข่อยถามซี้นะข่อยก็ถามตรงๆเนาะ เพิ่นก็บอกว่า โอ๊ยฉันมักแฮงฉันฉันลองเทื่อแรกฉันมักเลยฉันติดใจนะทุกคนข่อยก็ <laughs> ข่อยก็ว่าเอ้าฝรั่งก็แปลกๆคือกันเนาะข่อยว่าซี้เนาะทั้งที่เมียเจ้าของเองก็เป็นผู้หญิงมีประตูหน้าให้ใช้จั่งซี้นะทุกคนจ๋าแต่อย่างที่ข่อยบอกเนาะ โลกปัจจุบันนี่เอ่อผู้ชาย บ่จำเป็นสิต้องแบบว่า คบกับผู้หญิงอย่างเดียวเนาะคบกับสาวสองคบกับเอ่อ เพศอิหยังก็แล้วแต่ ก็ได้จั่งซี้นะทุกคนจ๋าก็คือโลกเดี๋ยวนี้มันเปิดกว้างแล้วเนาะเขาบ่ได้มาแบบว่าเจาะจงว่าเอ้ยผู้ชายต้องแต่งงานกับผู้หญิงอย่างเดียวซี้นะทุกคนจ๋าสมัยทุกมื้อนี้เนาะคนที่แบบว่าเอ่อ ฝรั่งมีแฟนเป็นสาวสองก็เยอะแยะไปนะทุกคนจ๋าเพราะว่ามันเป็นความชอบของเขาเนาะ แล้วข้อยก็ถามเพิ่นไปนะถามฝรั่งคนนี้เนาะข้อยรู้จักเพิ่นเด้อทุกคนจ๋า ข้อยก็เลยแบบ ถามสลอสแลนะเพิ่นก็บอกว่าเออเพิ่น ลองเบิ่งประตูหลังกับเมียเมียก็มักจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเออเพิ่นก็มักเพิ่นก็เลยแบบว่า เอ่อ ใช้ประตูหลังมาตลอดประจำซี้นะทุกคนจ๋าเวลาเอ่อ มีหยังกันซี้นะทุกคนจ๋าข้อยก็บอกโอ้ยเนาะ มีแฟนผู้หญิงก็ยังสิมาเอาประตูหลังอีกเนาะข้อยว่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋าข้อยก็แซวเพิ่นไปเนาะแต่ว่าฝรั่งเขาสิแบบว่า เปิดเผยนะเขาสิบ่ค่อยมาแบบว่าปิดบังนู่นนี่นั่นซี้นะถ้าเราถามถ้าเรากล้าถามเพิ่นก็กล้าตอบเพิ่นก็กล้าบอกเราคือกันนะทุกคนจ้ะว่าเออรสนิยมเพิ่นเป็นแนวใดเพิ่นมักแบบใดสิมักประตูหน้าหรือมักประตูหลังเนาะแล้ว แต่ละคู่ก็ตกลงกันเองเนาะทุกคนจ๋า ตกลงกันเองเออสิ เฮ็ดจั่งใดให้ชีวิตคู่เวลาอยู่บนเตียงเนี่ยมีความสุข ทั้งแบบว่าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงสิก็ไปตกลงกันเอาเองเนาะอันบ่เกี่ยวกับข่อยเด้อข่อยแค่อยากเอ่อมาเว้ามาอธิบายให้น้องเพิ่นเข้าใจนั่นเองเนาะน้องเพิ่นสิได้บ่ย้านนะจ๊ะทุกคนจ๋าตอนนี้น้องเพิ่นยังย้านเพราะว่าเพิ่นได้ยินมาหลายคนว่าเอิ่มฝรั่งเพิ่นมักเอาประตูหลังสินะข่อยก็เลยอยากเอ่อมาเว้าให้น้องฟังให้น้องเข้าใจว่ามันบ่แม่นอย่างที่น้องเพิ่นคิด มันเป็นสำหรับบางคู่บางกลุ่มบางคนแค่นั้นบ่ได้บ่ได้เหมารวมฝรั่งทั้งเบิดว่ามักเอาประตูหลังเนาะเออก็อยากให้น้องเข้าใจตรงนี้เนาะน้องก็สิได้แบบว่าโล่งอกโล่งใจแบบว่าเออกล้ามีแฟนฝรั่งสักเทื่อนึงอะนะทุกคนจ๋าเออน้องเพิ่นยังย้านอยู่นะทุกคนเพราะว่าได้ยินมาหลายคนเว้าว่าโอ๊ยฝรั่งมันบ่เอาทั้งหน้าดอกมันมักเอาทั้งหลังสิน้องเพิ่นก็เลยย้านนะทุกคนจ๋าข้อยก็เลยได้เอ่อมาเว้าสู่ทุกคนฟังในคลิปนี้เนาะเอาเป็นว่าบ่ต้องย้านนะจ๊ะทุกคนจ๋าลองคบฝรั่งลองเปิดใจเบิ่งเนาะบ่แม่นว่าย้านแต่ฝรั่งเอาประตูหลังมันบ่แม่นเนาะทุกคน เอาเป็นว่าก็ขอให้น้องแบบว่า กล้าเปิดใจเนาะให้น้องกล้าเปิดใจลองคบฝรั่งเบิ่งเนาะเขาบ่ได้มาเอ่อเอาประตูหลังเฮาดอก เขาก็สิถ้าเขาสิเอาเขาก็สิถามเฮาอยู่ดอกว่าเฮาเอ่อมีความพึงพอใจให้เขาบ่จั่งซี้นะฝรั่งเขาบ่ได้มามาแบบว่า กดขี่ข่มเหงเฮาเดะเฮาบ่ยอมก็คือเขาบ่เอานั่นเองเนาะทุกคนจ๋าบ่ต้องไปย้านเนาะเออน้องเองก็คือกันบ่ต้องย้านบ่ต้องกลัวเนาะคบไปเลยจากฝรั่งเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ โชคโชคมั่นหมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า คลิปนี้ข้อยไปแล้ว บ๊ายบาย